สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ วันนี้ก็เป็นการแรกเนาะที่ผมจะเริ่มลุยนะครับ นี่นะครับเป็นกล่องสีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นกล่องหรอก เป็นแบบนี้นะครับนี่ NP Arbutin นะครับ เป็นครีมทาผิว เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าด้านในเป็นครีมเนื้อครีมแบบไหน นี่นะครับ เป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะ นี่สีนี้เลยนะครับ สีนี้ เพราะมันโดนแสงมานะครับ สีแบบเมื่อกี้นี้เนี่ยทีนี้นะครับ กลิ่นของครีมเนี่ย หอม หอมจริงๆนะครับ น่าใช้ หอมแล้วก็น่าใช้ด้วย พูดแล้วก็ใช้เลยนะครับ เนื้อครีมเนี่ยจะรู้สึกว่าเกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมเร็วด้วยนะครับ แป๊บเดียวก็ซึมเข้าผิวแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นบอกว่าใช้กับผิวกายเด้อ ไม่ได้ใช้กับผิวหน้านะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะสนับสนุนนะครับนะ คนที่แบบให้งานผมนะครับ ให้ผมมีโอกาสในการที่จะลุกขึ้นมาทำงานแล้วก็สร้างรายได้นะครับ จะฝากช่องนะครับของเจ้าของครีมนะครับ เจ้าของแบรนด์นี้เอาไว้นะครับ ที่หน้าช่องนี่แหละนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปติดตามหรือว่าไปกดสั่งซื้อหรือว่าสนับสนุนได้นะครับ ใจจริงๆอยากให้สนับสนุนนั่นแหละ เพราะว่าเขาให้โอกาสผมนะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ไปสนับสนุนเขาด้วยนะครับนะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ใครที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้ไปด้วยนะครับ คือวันข้างหน้าเนี่ยผมจะได้ปักตะกร้าในช่องของตัวเองได้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีรายได้ตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถสนับสนุนผมได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาใช้ด้วยกันนะครับ เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันนะครับ ว่าผ่านไป 2 สัปดาห์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาลองใช้ไปด้วยกันเลยนะครับ ก็ขอบคุณของรางวัลที่เจ้าของแบรนด์นะครับ มอบให้กับผมนะครับ เพื่อนเขียนไว้พร้อมเลยนะ วินต้นนะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ผมจะเอาซองนี้นะครับ ไปให้บุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับว่าท่านคือใครนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทางบ่าวเบียร์แล้วก็หนึ่งโอเปร่าด้วย ที่สำคัญคือผมขอบคุณบ่าวเบียร์นะครับ ที่ทำให้ผมมีแรงนะครับ ที่อยากจะลุกขึ้นมาสู้ อยากจะทำคลิปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็ขอบคุณทั้งบ่าวเบียร์แล้วก็หนึ่งโอเปร่าเพื่อนผมด้วยนะครับนะ สุดท้ายนี้ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอด ก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ผมวินต้น TikTok สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ